วันนี้เราก็จะไป Jurassic Park นะคะ
นี่นะ
Velociraptor
อ๋อ <laughs>
น่ารักมาก
ถ่ายรูปอยู่
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Khaning Channel นะคะ วันนี้เราก็จะไป Jurassic Park นะคะที่เอเชียทีคแต่ว่าเรายังไม่ไปนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกินคงกินข้าวทำอะไรก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเอเชียทีคแล้วนะทุกคนกำลังจอดรถอยู่ เดี๋ยวเรามาก่อนเวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง เราก็จะไป ตรงจุดที่เขาแบบให้ดูเป็นโดมไดโนเสาร์อะไรแบบนี้ก่อน แล้วก็ไปหาอะไรกินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตรงโอเคตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกเลยอะทุกคน นี่นะคะสภาพตอนนี้เมฆครึ้มมาก ไม่ค่อยเป็นใจเลยจ้า
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ Jurassic Experience นะ ข้างๆก็จะเป็น Miniso Land แต่ว่าเราจะไปตรงนู้นก่อน
อืม
Let's go ค่ะ ข้างหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนทางเข้าอลังมาก detail เขาก็โอเคเลยนะ มีไข่ไดโนทรงไดโนเสาร์ มีร้านอาหารของเขาด้วยนะ ชื่อ Fossil and Farm
อืม
Restaurant
อยู่ข้างหน้าเลย
ใช่ อยู่ข้างหน้าเลย
อืม
ด้วยความที่สตาร์ตัวสูงใช่ป่ะเขาก็ต้องยกกล้องลงไว้ <laughs> เพราะเราจะเตี้ย
อืม
ในเราเคยเราคิดว่าน่าจะไปฝั่ง
มาเดินไปนั่นเนี่ย
เออ
ที่ชมฟรี
อุ้ยมีไดโนเสาร์นะแบบ
อืม
ใส่ชุดมาด้วย แต่ว่าข้างในอ่ะจะมีแบบไดโนเสาร์ที่ขยับได้ตัวเล็กๆให้เราแบบเล่นเยอะมาก
อืม
เราจะไปตรงนั้นยังไงอ่ะ
นี่ต้องเดินไปอีกฝั่งเนาะ
หรอ เฮ้ยตรงนี้ใกล้มากเลยอ่ะ แต่ว่าตรงนั้นก็ไม่ไกลนะจริงๆแล้ว
อืม แล้วจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง นี่มีรถรับส่งด้วยแต่ไม่รู้ขึ้นไง
เออเออใช่
เท่นะ
นี่ไงตรงนู้น อันนี้คือแบบว่าเขาทำไข่เป็นอะไรเงี้ยดีมากเลย
นะ
อันนี้มันคือน้ำตกนะทุกคน ว้าวสวยมาก ว้าว
นี่นะ
Velociraptor บีบี เดี๋ยวลองเดินให้ดูให้รอบๆก่อน มันมีโดมมนุษย์ได้ไงนู่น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 
อืม เราก็จะลงได้
อ๋อ มันกิน
ทางนี้
มันมันก็คือกินไม่ได้เลยถูกปะ
ทางนี้ลงได้ อืม
ใช่ไหม
นี่โดมข้างหน้านี่ลงได้
อากาศดี ทำไมเวลาเราไปเที่ยวไหนทุกที่มันต้องแบบอากาศดี อันนี้เขาจะทำอะไรอ่ะ เหมือนเครื่องเล่นเลยอ่ะ
นี่นะ เขาน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งน่ากลัวมากเขาสูงด้วย
เครื่องเล่นแน่เลยบีบี โอ้
ใหญ่มาก
เครื่องเล่นแน่เลย ไอ้ที่มันเหวี่ยงเหวี่ยงอย่างเงี้ย โอ้ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วเนาะ
ข้างล่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนที่นั่งแล้ว
คนนั่งอืม
ค่ะ
เนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นที่นั่งนะ
อันนี้จะเป็นโดมนะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นโดม
อืม อยู่ติดกันเลยลงไม่ได้
แค่ลงไปให้ดูนิดนึง อ๋อ มันมีสวนดอกไม้ แล้วก็ติดแบบ river front เนี่ยตรงนี้
อืม เป็นที่สนามเด็กเล่น
ตรงนู้นจะเป็นแบบที่เด็กเล่น
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ ไม่มีอะไรแล้ว มีเรือด้วย น่าจะแบบรับผู้โดยสารที่จองแล้วก็ไป ไปหาข้าวกินกันเถอะเบบี
ว่า
Let's go แต่ฉันชอบลิฟต์มาก สวย
อืม ลิฟต์สวย
มาพักอะไร
ฮะ
กิน เค เอฟ ซี กันนะคะ
ใช่ เติมพลังก่อน ก่อนที่จะเข้าไปดู
ก็
รอบห้าโมงครึ่ง
ตอนไปสิงคโปร์ก็กินแต่ เค เอฟ ซี เพราะมันประหยัดสุด
ใช่ วันนี้ก็กิน เค เอฟ ซี แล้วง่าย
นะทุกคนมันจะสแกนแล้วก็จะขึ้นเป็นรูปประมาณนี้ เดี๋ยวเลือกให้ดู มันก็จะเป็นเหมือน background ข้างหลังอะแบบน่ารักน่ารัก แล้วเราก็สามารถซื้อได้ในราคาประมาณสามร้อยหกสิบบาท นี่เขาใจดีมาก
<laughs>
ได้เลยฮะ
จับตรงหัวนะคะ
เชิญได้เลย สักครู่นะครับครู่นะครับ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบัมปี้ครับผม
บัมบี้
ค่อยๆสัมผัสน้องนะฮะ
เป็นสายพันธุ์แองคิโลซอรัสครับผม
โอเคครับผมคิดว่าถึงเวลาที่น้องจะต้องไปพักแล้วนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงฮะเรามี
ขอบคุณค่ะ
baby sticky อยู่ตรงด้านหลังนะฮะผมเข้ามา
โอ้
โอ
โอ้
้
<laughs>
น่ารักมาก
ขอบคุณนะครับ
โอเค อ๋อ บีบี you touch
เบาๆนะครับ
อุ้ย น้องหลับตาด้วยอ่ะ แบบรับอ่ะ
ข้าวเดี๋ยวนี้พาน้องบัมปี้ไปเที่ยวเช็คแล้ว
เนี่ย
หัวแข็งอะ
เดี๋ยว ใหญ่มาก ส่องแล้วมันเห็นอะไรอะคะ
นี่ไง
จริงเหรอเห็นอะไร
ลองลอง
โอ
หมุน้ได้หมุนได้
จริงเหรอ
หมุนข้างๆข้างๆอะไรก็ได้ อ่ะ เห็นนะ
มันเห็นเป็นอันนี้บีบี อยู่เอากล้องมาส่องไง เห็นไหม นี่พอเวลาเราขยับไปโดนอันนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย จะแบบบอกชื่ออะไรอย่างนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
โอ้นี่คือเต่า
อุ้ย มันเหมือนของจริงมากเลยอะ อุ้ยทุกคนมันเหมือนของจริงมากเลยมันขยับแรงมากเลยอะ
อืม
อันนี้น้องชื่อแองคิโอซอรัสนะทุกคน เนี่ย อันนี้คือจะมีเสียงจริงด้วย โอ้ขยับเหมือนจริงมากเลยอะ
ตัวใหญ่มากนะ
ใช่ ตัวใหญ่มาก ไหนกันนะ <laughs> มีขู่
ไป
ขอต้อนรับสู่โซนไดโนเสาร์นักล่าค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าแรปเตอร์ในหนังเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัว แต่ว่าภาคล่าสุดอะไม่แน่ใจว่าเหลือน้องบลูตัวเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยวอีกสักครู่บลูจะมาเจอทุกท่านแน่นอน
อ๋อ ตรงนั้นค่ะบลูหายไปตัวนึง นู่นบลูอ๋อ มันมีชื่อเขียนอยู่ มีโซ่
อันนี้หายไปนะตัวนี้
อันนี้น้องบลูหายไปแล้วนะทุกคน เขาบอกว่าน้องบลูจะกลับมาใหม่
ไม่รู้จะกลับมายังไง
นั่นน่ะสิเขาอาจจะแบบโผล่มาจากตรงอื่น
ยังไม่มี
Yeah.
Alright, I think it's time to meet the superstar of Jurassic World,
โอ้
the one and only Meet Blue.
ว้า
Easy, easy. Look, look at me. Look, eyes on me. Eyes on me. Good girl. To the left. To the right.
มันฉากในหนังชัด
Good job. Can you give me a hand?
Okay, everybody, look at the back. Here you go.
ๆโอ้
Whoa, oh, oh, how amazing is it? And everybody,
โอ้
keep your eyes wide open. She can go from anywhere. Oh, did you see something?
บี actually star
Huh? Good sound.
โอ้
All right, on,
ว้าว
on the left, everybody. Movement on the left. That's right. <gasps> Did you smell something? <gasps> Oh, she's looking at us. Oh, everybody at the middle. Oh, what is happening? Oh, oh.
เข้ามาใกล้ๆแล้ว
She cannot come in. Oh! This is a safety glass. Oh! That is the Carno. Why is Carno is here? Why is Carno is here? He's not supposed to be here. ทำไมคาโนถึงอยู่ในนี้ได้คะ God security, why the Carno is here? Please retrace to me now. What's happening? Security say that we not safe now, everybody. So we might come, everybody. Okay, all right, all right. Oh no, no, no. I need you have to oh that wall, that wall was closing. Oh no.
โอ้ยบี
Oh, come in here, everybody. You have to come here.
ไอบี
This way, this way.
มันออกมาตรงนั้นหรือเปล่า
Our safeguard is waiting for us now. Everybody, come in here.
ไม่รู้ เรื่อง เลย
Don't make. Okay, come in and come in, everybody. I'll be right back. ตามไปทีหลังค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ปลอดภัยสุดแล้วใช่ปะพี่บีโอ้
โอ
โอ้
้
อันนี้ไงที่เกิดเหตุ T-Rex Zone
ไม่ถ่ายแล้วได้หรอ
บี
เออ
โอ้
ฮะ
บีบีมันขยับได้จริงด้วยอ่ะ
ขยับได้สิ
โอ้ย
โอ้เนี่ยประตูแบบเหมือนมีอะไรชน
เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเลยบีบี
อ๋อ
อันนี้นะทุกคนมันเหมือนแบบ อยู่ในเหตุการณ์จริงมากเลยอ่ะ โอ้ ไฟมันก็จะติดติดดับดับๆอันนี้มีตัวอะไร อ๋อนู่น ว้าว โอ้ยทุกคนมันเหมือนจริงมากเลยอะ
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
อย่ามั้งดิ
ไม่รู้มันมืดอ่ะ
เนาะมันมืดเนาะ
โอ
อุ้ยทุกค้น feeling มันแบบมันเหมือนจริงมากเลยอะ
โอ้สวยมากเลยเลย
ดูดิเนี่ยอันนี้มีแบบความไฟกระพริบด้วยนะ
เนี่ยไฟหน้ารถอะนะ
ไม่เดี๋ยวมันมีไฟแบบกระพริบกระพริบอะ อันนั้นคือตัวที่เขาจับได้นะไอตัวที่ไปพังงานเลี้ยงอะ
อ๋อ
อุ้ยขยับได้ด้วย
ใช่ขยับได้ด้วย
รถขยับ ดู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 
ฮะ
อุ้ยรถขยับจริงด้วย
นะคะที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ เข้ามาด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาด้านในเลยค่ะ ตราบใดที่เรานิ่งไว้นะคะ She has movement
อุ้ย
นิ่งไว้นะคะ นิ่งไว้นะคะ อย่าขยับเด็ดขาดค่ะ Don't move น้องรู้แล้วค่ะว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ ใครก็ได้ค่ะ ช่วยกดปุ่มนะคะ สีตัวนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ ใครก็ได้ค่ะ ช่วยหน่อยค่ะนะคะที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ
ถ่ายรูปอยู่ โอ้
เข้ามาด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาด้านในเลยค่ะ ตราบใดที่เรานิ่งไว้นะคะ She has movement
อุ้ย
นิ่งไว้นะคะ นิ่งไว้นะคะ อย่าขยับเด็ดขาดค่ะ Don't move น้องรู้แล้วค่ะว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ ใครก็ได้ค่ะ ช่วยกดปุ่มนะคะ สีตัวนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ ใครก็ได้ค่ะ ช่วยหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปอยู่ โอ้
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยค่ะ
โอ้ยหมดแล้ว
อ๋อ หลังจากที่ดูเสร็จ
ใส่
มันก็จะมีเครื่องนี้ให้ให้ซื้อรูป
เพิ่มไหมดิจิตอลหรือไม่เพิ่ม
คือยังไงไม่เพิ่มหรอก
เป็นดาวน์โหลดรูปแบบดิจิตอลไม่เนาะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ คือถ้าซื้อรูปต่อไปมันก็จะลดราคาลงเรื่อยๆด้วยนะทุกคน
อื ม กี่รูปอะ
สามรูป
จะเอามาสามรูปเลยเหรอ <laughs>
บีบี บีบี
อืม มันเป็นของชำร่วยนะตอนนี้
ใช่ อันนี้มีถุงเท้าด้วยนะทุกคน
เมื่อกี้ยังไดโนเสาร์หลุดอยู่เลย เราต้องซื้อของละ
นี่บีบีเอาไปกินที่ทำงานได้ เฮ้ย เข้ากับเสื้ออยู่นะ
จูราสสิกอะ
มันเข้ากับกระเป๋าอยู่
เป็นติ๊กเกอร์แปะเหรอ
หรอ มันเป็นติ๊กเกอร์หรอ
ใช่ไหม ติ๊กเกอร์เหรอ
น่าจะปะ ไม่ แต่มันก็เรียบๆอยู่นะ ลองเดินดูดิชิ้นอื่น
ได้ ได้อะไรมา
ได้มาสามอันที่ติดตู้เย็น เราชอบติดตู้เย็น
อืม
ก็คือเราอยากได้ตุ๊กตาแหละ แต่ว่าเราเป็นคน ฝุ่น เออเขาเรียกอะไรนะ แพ้ฝุ่น
อืมแล้วคุณ
ใช่ ก็เลยแบบไม่อยากเจ็บ เดี๋ยวมันดำ เดี๋ยวก็ทิ้ง อันเนี้ยไม่ทิ้งแน่นอน เพราะว่าแปะติดตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว
อืม
อันนี้เรารอรับสินค้านะ นี่มี snake ตรงเนี้ยมันจะเป็นมีโซนให้ถ่ายรูป กับสัตว์ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตรงนู้นมีนกด้วย หน้าตาเหมือนนกของแฮร์รี่เลย แต่ว่านกแฮร์รี่จะสีขาว
นี่ออกมาจาก Jurassic World
โอ้กระต่าย ไม่ นี่ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ตรงนู้นไหม มันมีที่เล่นอีกนะ
เอาสิ
เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
นี่นะเดินออกมาแล้วจาก Jurassic World กำลังจะเดินไปรถ เอาบัตรจอดรถฟรี
อันนี้ต้นนีออน เขาตัดสวยเลยนะ
อืม เดินจนปวดขาเลย
ปวดแล้วเหรอ
ปวดดิ
ไม่ขึ้นปะ
ขึ้นแต่ไม่รู้ของใครวะขึ้นอันเดียวอืมน่าจะของเขาไม่ใช่หมายถึงของเขามันยังอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอ้าขึ้นสองอันละ
ก็ของเขาเพิ่งเปิดไง
เอ้า
อันนี้เหมือนทำพวงกุญแจเองอะ นี่เราก็ได้ทั้งหมดสามภาพเลยนะทุกคน นี่ข้างหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เราก็จะเก็บไว้นะทุกคน เดี๋ยวเอานี้ไปติดตู้เย็น สวยมากเลยทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่กรอบนะ นี่ข้างหลังรูปมันจะมีประมาณนี้ สวยมาก แต่อันนี้สวยจริง อันนี้จึ้งไปติดตู้เย็นดีกว่า ไป อันนี้เราเก็บมาเยอะ อันนี้เราไป Universal Studio ที่สิงคโปร์มานะทุกคน ก็ซื้อมาติด อันนี้คือแบบเวลาไปเที่ยวที่เราแบบชอบมากๆใช่ป่ะ เราก็ซื้อมาติดอะไรอย่างงี้ เรารู้สึกว่ามันแบบมันดีอ่ะ มันสวย มันติดได้เลยเหรอ โอเคได้แล้วทุกคน แต่อันนี้เราไม่ได้ถอดถุงออกนะ เราอยากให้มันเก่า มันเป็นคิตตี้ด้วย มันสวยมาก แล้วก็ได้เป็น T-Rex Zone มา เพราะอันนี้หนักกว่าอันแรกเยอะเลย นี่ข้างหลังเป็นอันนี้ด้วยนะทุกคน Jurassic World The Experience นี่ ส่วนอันนี้เราได้มาจากเวียดนามหมดเลยนะ อันนี้เหมือนซื้ออะไรวะ ไวน์มั้ง เราได้มา เป็นไวน์แคลิฟอร์เนีย หมดแหละ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นเวียดนามหมดเลย แต่เวียดนามคือแบบ detail เขามันแบบมันน่ารักอะนี่ก็ได้มาเพิ่มนะทุกคน ตึ้ง อุ้ย มันดูสวยขึ้น เกี่ยวปะ อันนี้ควรแกะไหม หรือว่าแบบนี้แหละ
อย่างนี้
นะ มันจะได้แบบไม่เก่า แต่อันเนี้ยสวยมาก ฉันชอบมาก ฉันไปแล้วฉันชอบมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
I'll be your destination. Tell me your favorite song. Maybe.